สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้ ไม่ค่อยมันนะครับ ไม่มีความมันนะแต่ว่าจะมีสาระหน่อยนะครับ ก็จะมาอธิบายเรื่อง การ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยในสายน้ำหยดนะครับ แล้วก็ จะมาบอกเทคนิค ดีๆนะครับผมในการทำไร่ข้าวโพดว่าจะทำยังไงจะให้ได้ไร่ละเกียนเนาะหรือว่าไร่ละ 1.5 ตันนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายว่าใส่ปุ๋ยกี่ครั้งนะครับเดี๋ยว ผมจะให้พ่อตาผมเป็นนายแบบเด้อ ตามนั้นนะ สำหรับเจ้าเครื่อง3สูบตัวนี้ก็ ติดน้ำมาสองคืนนะครับ รู้สึกว่าจะกี่วันเนาะ2 วัน 2 คืนหรือเปล่านะที่ว่าทำคลิปลงไปนะครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ดับเครื่องนะครับผม แล้วก็น้ำมันก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทดลองทำให้ดูนะครับว่ามันจะประหยัดไหม โอเคเนาะ ก็ฝากผลงานให้ด้วยนะครับโครงตานก NT141 เดี๋ยวจะไปจัดอีกแล้วเดี๋ยวก่อนบางทีอาจจะได้ข้าวโพดนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเร็วๆนี่แหละเดี๋ยวผมไปเอามาแน่นอนครับกับล้อรถไถปืนใหญ่คู่นะครับ แล้วผมก็ว่าจะไปเอาขุบมาสักตัวนะของแบรนด์นี้นะ นี่นะ Double Big Gun นะครับผม เพราะว่าทางโรงงานเขาผลิต เครื่องหยอดข้าว พวกเผาสาลี่พวกฐานนะครับเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผม รวมถึงพวกชุดคอสาลี่นะครับผม แล้วผมว่าจะไปเอาขุบมาใช้นะครับจากทดลองบ้าง ผมนี่เป็นคนที่ว่าชอบทดลองนะครับอะไรดีอะไรไม่ดีเนี่ย เพื่อนๆจะได้รู้เนาะจะได้เป็นแนวทางนะครับเผื่อว่า ท่านใดสนใจหรือว่าหาอยากไปใช้งานแต่ว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับยังไม่เคยค้นหาจากที่ไหนเจอก็ผมนี่แหละครับจะเป็น ต้นแบบนะครับหรือว่าเป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆเนาะเพื่อ ที่ว่าเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจนะครับจะได้ซื้อมาแล้วก็ใช้งานได้ไม่ผิดหวังนะครับผม ตามนั้นนะแม่พูดดูดีอีกแล้ว <laughs> ครับ มาเข้าเรื่องนะครับ ฮะมันจะมีก๊อก ตัวนี้คือ จะเปิดน้ำมานี่เหรอ
น้ำนี่น้ำมันจะดูดเข้าไปนี่เลย
ก็ตัวนี้นะครับสายตัวนี้ คือที่ว่าจะดูดนะครับนี่ต่อเข้ามาในถังนี่นะ ตัวนี้จะละลายถังนี้ได้ กี่ลูกพ่อ
ลูกเดียวใส่แค่ลูกเดียว
ใช้ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ละลายให้มันเป็นน้ำเนาะ
ละลายให้มันหายเป็นก้อนละลาย
ครับ ครับแล้วก็ทางระบบปั๊มเขาก็จะ ทำงานเองอัตโนมัติ ระบบปั๊ม
มันก็ดูดเข้าไปเลยมันจะดูดเข้าไป
ตัวนี้มันจะดูดเข้ามาเองอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ไว้แค่เวลาเปิดน้ำเข้าถังเฉยๆเนาะตัวนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับแค่ไว้เปิดน้ำเข้าถังนะครับ แล้วก็ เปิดเข้าไปเลยนะ นี่นะตัวนี้พ่อรดน้ำนะครับ แล้วก็ อันนี้กี่ไร่นะพ่อ10เท่าไหร่
สามไร่นะครับ
13 ไร่ได้เนาะใช้ปุ๋ยไป4 ลูก
ลูก
แล้วพ่อใช้ปุ๋ย ให้กี่คราวอ่ะกี่ครั้ง
ไป3 ครั้ง
3 ครั้งยูเรียหมดเลยเหรอ
ยูเรีย
อ๋อ เรามีปุ๋ยดินปุ๋ยอะไรไหมไอสูตรอื่น
มีแค่รองพื้น
มีแค่รองพื้นใส่ไปแล้ว
ตอนหยอดแค่นั้นเอง
อ๋อก็มีแค่ปุ๋ยรองพื้นนะครับตอนหยอดไปนะครับหยอดพร้อมเมล็ดนะ แล้วก็พ่อตา
มันก็ละลายเข้าประมาณ
จะใช้ยูเรียนะครับ13 ไร่ใช้4 ถุง ครั้งละ4 ครั้งละ4 ลูก
3 ครั้งครั้งละ4 ลูก
3 ครั้งครั้งละ4 ลูกนะครับผม ก็ดูเองเนาะน่าจะเข้าใจนะครับ ละลายน้ำในถังละลายปุ๋ยในถังน้ำนะครับแล้วก็ จะเปิดไปเดี๋ยวของเขาก็จะดูดเองนะเพราะว่าปั๊มตัวนี้มันมีแรงดูดอยู่แล้วเนาะ ก็เปิดไปตามสายน้ำหยดนะครับ ทางสายน้ำหยดก็เพื่อนๆก็รู้ดีอยู่แล้วแหละเนาะ เข้าใจกันดีนะครับอาจจะ รู้กันแล้ว แล้วก็ทำข้าวโพดช่วงนี้ก็ จะค่อนข้างได้ดีนะครับผมทำไปเลยนี่ได้อยู่แล้วนะครับไร่ละ 1.5 ตันนะครับ มันเป็นช่วงๆนะถ้าเกิดว่าเราทำหน้าฝนเนี่ยมันจะไม่ได้ถึงนะครับ นี่แหละเทคนิคดีๆที่จะว่าทำยังไงถึงจะได้ไร่ละตันก็ไม่ยากนะครับ ทำช่วงหน้าที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จนี่แหละ เกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บของนาปีเนาะแล้วก็มาทำเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งเราสามารถกำหนดน้ำได้นะครับ ในเมื่อเรากำหนดน้ำได้ ทางด้านต้นข้าวโพดเนี่ยมันก็จะไม่โดนน้ำเยอะเกินไปเนาะจะไม่เหมือนกับหน้าฝนนะครับถ้าหน้าฝนนี่โดนน้ำเยอะไปต้นข้าวโพดก็จะเหลืองนะครับอันนี้ก็ไม่ดีนะอันนี้เรากำหนดได้นะครับ พันธุ์ที่ใช้ก็ นี่เด้อนี่789นะครับ ก็มี339อีกอะไรอีกเนาะเยอะแยะมากมายนะครับส่วนมากพ่อตาผมจะใช้นี้แหละ แต่ว่าคราวที่แล้วพ่อตาผมได้เพียงแค่8 เกียนนะครับ12 ไร่8 เกียนเพราะว่ามันเป็นหน้า ฝนนะครับผมโดนฝนมาก ก็ไม่ดีนะเพราะว่าต้นข้าวโพดนี่เหลืองแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆทักมาว่าให้ผมไปถ่าย ที่เครื่องหยอดข้าวโพดซิ่งนะครับผม ก็พี่เขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ นี่นะแปลงที่พี่เขาหยอดนะครับ แต่ว่าอันนี้พี่เขาส่งมานานแล้วนะส่งมา ตอนที่ช่วงมีการดราม่ากันตอนนั้นนะว่า จะงอกเยอะขึ้นไหมนะครับก็เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวจะไปอีกสักครั้งนะครับ โอ้นี่นะน้ำออกแรงนะครับ
พอแค่นี้ไม่กี่วัน
พอแล้วไง
ลองดูลองดูลองดู
ครับ ก็น้ำข้าวโพดพอแล้ว2 วัน 2 คืน น้ำมันพอเติมมาเท่าไหร่แล้วนี่
โอ้ลิตรไม่รู้
กี่ลิตร
แต่ละก็
2 กระติกติ๊กละ6 ลิตรนะ อ๋อ เติมไป2 ครั้งนะครับประมาณ12 ลิตร เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำมันมาก่อนจะเติมให้มันเต็มเลยนะครับแล้วก็จะ ดึงข้ามวันข้ามคืนอันนี้ก็2 วัน 2 คืนแล้วยังไม่ได้ดับเลยนะ ก็มีเยิ้ม <laughs> มีเยิ้มด้วยนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่ร้อนนะเครื่องก็เย็นดีนะครับไม่มีอาการร้อนอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ทำงานหนักนะครับ อันนี้ก็ต่อไปผมก็จะทำนานะครับผม นี่นะเปิดลงไปตามนี้ นี่นะครับ ก็ทำข้างล่างนู้นนะครับ6 ไร่นะ เดี๋ยวเครื่อง3 สูบย่ำนาเดี๋ยวจัดให้นะครับผมใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวจะต้องให้ทาง รถไถมาปั่นก่อนนะครับไม่ได้ไถนะ ก็นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอดึงน้ำใส่นะครับ ดึงน้ำใส่แล้วก็ปั่นเลยนะไม่ต้องไถนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ว่าไถเพราะว่าพ่อตาผมจะหยอดข้าวโพดนะครับแต่ว่าอันนี้มันหมดก่อนสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดมันหมดก็เลย ไถ เผื่อเอาไว้นะครับแล้วก็อันนี้แหละไม่ได้ใช้นะครับก็ไม่เป็นไรเสียตังค์ฟรีนะครับประมาณ2 ไร่ 2 ไร่กว่าน่าจะได้นะครับตัวนี้เพราะว่าทั้งหมดนี้มัน จากนู่นมานี่ผมจับ GPS ได้6 ไร่นะครับผม ตามนั้นเนาะ ไม่ต้องไถนะครับไถเสียตังค์ไปอีกไร่ละ200นะจ้างเขาปั่นไร่ละ200แล้วก็เรามาย่ำอีกไร่ละ200ก็เท่ากับว่าลงทุนครั้งหนึ่งเนี่ยก็เพียงแค่400 บาทนะครับก็ไม่ได้เยอะมากมายนะ โอเคเนาะก็ ถือว่า ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมในคลิปนี้ก่อนนั่นแหละ ทำข้าวโพดได้แน่นอนนะครับคราวนี้ไร่ละ1เกียน 1.5 ตันนะครับได้แน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าไม่พอนี่ก็อาจจะขาดน้อยนะครับ แต่ว่าทำทุกครั้งนี้พอตาผมได้ทุกครั้งนะในฤดูหนาวนะครับผม โดยการให้น้ำโดยการให้น้ำหยดเนาะหรือว่าเราจะเปิดลาดมาก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะลำบากตอนให้น้ำนะครับ โอเคเนาะคลิปต่อไปก็เดี๋ยวคอยดูนะครับ จะทดสอบความประหยัด นี่แหละเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันมาก่อน เดี๋ยวจะเติมน้ำมันให้มันเต็มถังเนาะ จะเติมให้มันเต็มเลยแล้วก็ จะลอง ใส่